อันนี้ดอกขี้กานะคะ ป้าส้มเรียกดอกขี้กาไม่รู้คนอื่นเรียกอะไร มันมีลักษณะเป็นเถาค่ะ คล้ายๆแตงโมเนี่ยค่ะ มียอด มียอดเขาเห็นไหม แล้วเขาก็มีลูกด้วยนะ เดี๋ยวจะหาลูกให้ดู ลูกเขาน่ารักค่ะ กลมๆน่ารักมาก เดี๋ยวเราพากันไปดูลูกขี้กากันเนาะนี่ค่ะ ลักษณะเถาเขาจะคล้ายๆบวบ คล้ายๆแตงโม อันนี้ก็ขึ้นเองตามธรรมชาติค่ะ ไม่ได้ปลูก บางคนก็ถือเป็นวัชพืชค่ะ แต่ป้าส้มมองว่าเป็นเพื่อนในสวนค่ะ ช่วยคลุมดินได้ เจอแล้วค่ะ ลูกขี้กา นี่ค่ะ เจอแล้ว อันนี้ลูกอ่อนนะ เดี๋ยวจะไปหาลูกที่เขาโตแล้ว โซนนี้เยอะค่ะ ต้องเจอแน่ๆ โอ้ลูกเยอะเลยค่ะ นี่อีกลูกนึง โซนนี้เต็มเลยค่ะ คลุมดินเต็มไปเลย นี่ค่ะ เป็นเถาขี้กาทั้งนั้นเลย แบบนี้เรียกว่ารกได้แล้วเนาะ ปล่อยเข้าไปนะคะ เดี๋ยวหน้าแล้งเขาก็ช่วยคลุมดิน หาลูกหาลูกนี่ไง เจอลูก แต่ก็ลูกยังอ่อนค่ะ นี่ เล็กๆกลมๆ ใบเหมือนบวบ ดอกเหมือนบวบ แต่ลูกเหมือนแตงโม ดูนะคะ ดูขนาดเขาเนี่ย นี่คือขนาดของเขาค่ะ ถ้าลูกโตเต็มที่ก็จะโตกว่านี้นิดหน่อย แล้วก็กลมกว่านี้ เดี๋ยวเราไปหาดูกัน เจอแล้วค่ะ นี่ค่ะ ลูกโต เขาก็จะออกกลมๆ เห็นไหมคะ กลมเหมือนแตงโมเลย แตงโมจิ๋วๆ เนี่ยค่ะ และยังมีลูกสุกอยู่ด้วยนี่ ลูกที่สุกแล้ว อันนี้โดนตัวอะไรแทะไปไม่รู้ค่ะ สวยเนาะ ลูกขี้กา แถวนี้มีลูกเต็มเลยค่ะ นี่นี่นี่ นี่เยอะเลย ทางนี้ก็มี ทางนี้ก็มี นี่ไงคะ นี่ กองเต็มพื้นเลยเนาะ นี่อีกลูกหนึ่ง นี่อีกลูกหนึ่ง เยอะเลย ตามมาทางนี้ค่ะ ตามมาทางนี้ นี่อีกลูกหนึ่ง เนี่ยค่ะ กลมๆเล็กๆ เป็นแตงโมน้อยๆ น่ากินไหมล่ะ นี่ค่ะ แตงโมน้อยๆ โอเคค่ะ พามาชมของแปลก ลูกขี้กา บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ